สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ตัดต้นพันธุ์อ้อย หลากหลายพันธุ์นะครับก็ มี กองนั้นเป็นสุพรรณหนึ่งนะครับส่วน ในกองนี้ที่ยังไม่ได้หั่นยังไม่ได้ตัดเป็นท่อนก็ ลูกค้าบอกอยากได้เป็นอ้อยควันนะครับ <laughs> อยากได้เป็นอ้อยควันอ้อยที่แบบว่า เคี้ยวกินได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย อ้อยคั้นน้ำอ่ะถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำโดยตรงนะครับมันก็เคี้ยวได้ทุกพันธุ์นะเพียงแต่ว่ามันจะ นิ่มกรอบ มากน้อยต่างกัน นะครับ เท่านั้นเองนะแต่มันเคี้ยวได้ทุกพันธุ์นะขึ้นอยู่กับว่า ใครชอบแบบไหนแล้วก็ ใครอยากได้อ่อนมากนิ่มมากกรอบมากอะไรเงี้ยมันก็มีหลากหลายนะครับ จริงๆอ้อยคั้นน้ำเนี่ย ที่เคี้ยวได้นะครับสุพรรณ50ก็เคี้ยวได้แต่จะไม่กรอบเท่าไหร่แต่ถ้าเอากรอบๆเลยก็เหลืองเกษตรศาสตร์60อันนี้กรอบนิ่ม นะครับ แล้วก็ สายน้ำผึ้งใต้ สายน้ำผึ้งใต้นี่กรอบนิ่มมากนะกรอบนี่ก็เกษตรศาสตร์อีกแต่ว่ามันหวานสูงไปนิดนึง กินแล้วมันเลี่ยนไวนะเราจะรู้สึกเลี่ยนไปเพราะมันหวานหวานเจี๊ยบเลย สายน้ำผึ้งใต้นะครับ แต่ถ้าเป็น นางนวลนางนวลนี่ก็นุ่ม นุ่มชามเป็นป่น นะครับ แต่ว่าเวลาเรากินเราก็ต้องบ้วนทิ้งบ่อยๆนิดนึงเพราะมันจะ ก็คือมันจะ เป็นผงไวอ่ะกินแล้วมันจะ คันคัน เราต้องบ้วนทิ้งครับอย่างอ้อยอื่นเนี่ยชามมันจะแบบว่ามันติดกันเป็นเส้นใยที่มันเหนียวติดกันฮะแต่ถ้าเป็นนางนวลกินแล้วมันแยกออกจากกันเป็นผงในปากเราก็จะ บ้วนทิ้งนะครับ บ้วนทิ้งบ่อยๆก็รู้สึกว่ากินไปก็บ้วนไปก็จะรำคาญนิดนึงนะครับแต่รสชาติดีนะครับนางนวลนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่สั่งไง <laughs> ก็เลย ตัดมาแค่นี้ก็อยากได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาแนะนำกันว่า อ้อยคั้นน้ำนะที่ลูกค้าอยากจะเอาไป ทำเป็นอ้อยควันเอาไปปลูกกิน นิดๆหน่อยๆนะครับมีอะไรบ้างที่ผมตัดให้วันนี้ที่ลูกค้าสั่งนะ ส่วนพันธุ์อื่นที่ไม่พูดถึงก็คือเขาไม่ได้สั่ง นะครับ ก็มีอะไรบ้างก็หนึ่ง เขียวลาวนะครับนี่เขียวลาวเส้นใยใหญ่นะครับ ผมผลิตดีกอแน่นลำดกนะครับ ตรงเหนียวใช้เป็นไม้กันลมได้เลยนะครับ เป็นไม้กันลมในระยะเวลา 7-8 เดือนเนี่ยดีกว่าไผ่นะครับไม่รบกวนเพื่อนบ้านมากหลายคนสั่งไปทำแนวกันลมแล้วนะครับ โดยตรงเลย สั่งไปทำแนวกันลมโดยเฉพาะ <laughs> เนี่ยเขียวลาวนะ กรอบนะครับกรอบอร่อยใช้ได้นะครับไม่หวานมากจนเกินไปสำหรับการเคี้ยวกิน กรอบใช้ได้นะครับอยู่แบบที่เคี้ยวได้เลยแต่เส้นใยใหญ่นะเส้นใยมันจะใหญ่หน่อย ก็อันนี้เป็น สายน้ำผึ้งใต้อันนี้เส้นใยจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็กรอบนิ่มมากนะครับสายน้ำผึ้งใต้เนี่ยกรอบนิ่มมากแต่ว่า มันจะหวาน สูงไปนิดนึงเวลาเราเคี้ยว มันก็อร่อยแหละแต่ เราจะรู้สึกว่า เราอิ่มไวมันจะ เวลาคนเรามันกินแบบมันกินขนมสลิมกินขนมลอดช่องที่มันหวานมากๆอะไรเงี้ยเราจะรู้สึก มันเลี่ยนนะครับมันจะเลี่ยนมันจะรู้สึกแบบ อิ่มไวอยากพอแล้วกินเคี้ยวนิดนึงอ่ะพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เพลินกินเพลิน แต่ถ้าคนชอบหวานอ่ะตัวนี้เลยสายน้ำผึ้งใต้เนี่ยกรอบนิ่มนะครับ น้ำก็อร่อยนะครับ เป็นอ้อยมาเลนะครับเป็นอ้อยมาเลเอามาปลูกที่ใต้ ก็เลยเรียกกันสายน้ำผึ้งใต้ เขาเรียกสายน้ำผึ้งแหละแต่คนภาคอื่นเรียกสายน้ำผึ้งใต้ไง คนใต้เขาไม่เรียกสายน้ำผึ้งใต้คนใต้เขาเรียกอ้อยแดงก็คืออ้อยสายน้ำผึ้ง แต่คนที่อื่นนะไปเรียกชื่ออ้อยของที่นั่นว่า อ้อยที่นั่นก็คืออ้อยสายน้ำผึ้งมาจากไหนมาจากใต้นั่นแหละนะครับ อันนี้อร่อยมาก อ้อยฮาวายนะครับ ถ้าพูดถึงความอร่อยอร่อยมากนะแต่ผมผลิตมันก็สู้พวกสายน้ำผึ้งใต้พวกเขียวลามไม่ได้ นะครับ แต่ว่าความอร่อยนี่เนื้อละเอียดนี่ยิบเลยอร่อยมากนะครับ มาฮัวอูล่านะครับแต่ก่อนเรียกกันแดงอินโด แดงหน่อยก็แดงอินโด ชอบพาเรียกกัน สวยนะครับลำสวยมีลาย ใบก็มีเป็นเหมือนคล้ายๆรุ้งนะครับสีรุ้งตรงกาบใบแต่มีขนนิดนึง ก็เป็นอ้อยที่รสชาติดีใช้ได้เลยนะครับไม่ใช่ใช้ได้โคตรดีอ่ะโคตรดีเลยครับเนี่ยอร่อยแต่ว่า ผมผลิตมันก็สู้พวกนี้ไม่ได้ แล้วก็ไม่ชอบน้ำท่วมไม่ชอบน้ำแช่นะแต่ชอบความชื้น ทนแล้งนะครับแต่ไม่ชอบน้ำท่วม มาหัวอูล่า ถัดมาจะเป็นอันนี้ อ้อยคั้นน้ำของมาเลนะครับ มาเข้ามาในไทยก็เรียกว่าอ้อยแดงมาเล ตือบูอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้ในหัวเขาบอก ในหัวก็คือช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำอะไรสมใจนะครับ แกบอกว่าชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ อ้อยแดงมาเลเคี้ยวได้นะครับรสชาติดีน้ำอร่อยมากเลยตัวนี้ แต่ว่ามันปลูกที่ดินทรายมาปลูก ที่อีสานบ้านผมแล้วมัน ผมผลิตมันไม่ค่อยดีมากแต่ก็อร่อย ถ้าชอบความชื้นนะชอบความชื้นไม่ชอบแล้งชอบความชื้น นี่ชอบแบบว่าฝนตกดีๆเนี่ยโอ้ลำจะใหญ่อวบ แดงมาเลย นะครับ ใช้ได้นะอ้อยตัวนี้อร่อยน้ำผมชอบมากเลยตัวนี้ ถัดมา เคี้ยวได้เคี้ยวได้อร่อยถัดมาจะเป็นปาริชาตินะกองนี้ปาริชาตินะครับนี่ กอนี้ไม่ได้เอาขี้บัวไปโรยอยู่ริมแปลงอยู่สูงปลูกสูงด้วย ก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์มากเท่าไหร่ปาริชาตินะก้อยนี้ก็หวาน หวานฉ่ำนะครับหวานฉ่ำนิ่มนะแต่ว่ากินแล้วก็เหมือนคล้ายๆสายน้ำผึ้งก็คือมันเราจะรู้สึกอิ่มไว เรารู้สึกแบบว่า มันเพราะมันหวานเนี่ยมันจะมีความหวาน หวานกลมกล่อมหวาน หวานเขาเรียกว่าหวานแบบนี้เขาเรียกหวานอบอวนนะครับหวานกะทิหวานอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกว่า เลี่ยนไวแต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะครับ แต่ถ้าแบบว่าอ้อยที่ เคี้ยวกินเนี่ย อ้อยที่แบบรสชาติที่ไม่หวานมากครับผมชอบอ้อยแดงยักษ์ แต่มันจะไม่กรอบนะมันจะไม่กรอบมากเท่าไหร่มันก็พอเคี้ยวได้แต่ว่า รสชาติมันคล้ายๆติดเปรี้ยวๆเปลือกส้มอะไรเงี้ยผมชอบมากเลยสำหรับแดงยักษ์นะครับ กับมาโฮล่าเนี่ย มาโฮล่าก็หวานอ่อน เต็มที่ให้14บิกเนี่ย14เต็มที่จริงๆเลยให้15เอา แค่นั้นแหละเนี่ย แต่อันอื่นมันอยู่เป็นระดับของอ้อยคั้นน้ำเนี่ย อ้อยแดงมาเลยอ้อยสายน้ำผึ้งใต้อ้อย เขียวลาวพวกนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำเพราะมันจะหวานในระดับอ้อยคั้นน้ำนะแต่ว่าเกิน15บิกไปพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าต่ำกว่า15บิกลงมาต้องมาโฮอูล่า แต่นี่เป็นอ้อยควันคั้นไม่ได้อ้อยปาริชาติเนี่ยอันนี้ก็หวานสูงกันเป็นอ้อยควันแต่หวานสูงอยู่นะครับ วันนี้ก็สั่งแค่นี้จริงๆมันมีอีกหลายพันนะมีนางนวลที่ผม ขี้โม้มาต้นคลิปนางนวล มี ที่เคี้ยวได้ก็ ดำไต้หวัน ดำเวียดนาม อะไรอีกนะเขืองเกษตรเนี่ยในเนี้ยก็ไม่ได้สั่ง ก็เลยไม่ได้ตัดให้ ก็มีอะไรอีกนะ เขียวไต้หวันนะ ขาวไต้หวัน ก็อร่อยเหมือนกัน ยิ่งขาวไต้หวันเนี่ยเขียวไต้หวันนี่อร่อยมากนะถ้าเคี้ยวกินนี่อร่อยมาก รสชาติดีมากเลยแล้วก็อะไรอีก อาโกกิก็เคี้ยวได้นะ อาโกกิริบอนฮาวายเบลลี่พุด้านี่ก็กูกรอบเลยแหละครับกรอบกรุบๆเลยอะ เป็นอะไรที่กรอบแล้วอร่อยมากแต่ว่ามันปลูกยาก <laughs> มาโฮล่าเบลลี่พุด้า แล้วก็อะไรอีกนะ อะไรอีกอะไร สุพรรณหนึ่งพูดยังอ่ะสุพรรณหนึ่งก็กรอบใช้ได้นะครับ คั้นน้ำก็ได้เนี่ยอย่างกองเนี่ยเขาสั่งสุพรรณหนึ่งอันนี้คนละเจ้ากัน นี่เขาจะไปเคี้ยวอันนี้เขาจะไปปลูกคั้น เยอะครับอ้อยผมว่าอ้อยในไทยมีเป็นร้อยสายพันธุ์เพียงแต่ว่าเราหามันไม่เจอแค่นั้นเอง อ้อยดำเชียงรายนี่ฮะอ้อยที่เขาเลี้ยงปลูกเลี้ยงกว่างลำป้องยาวๆลำใหญ่ๆครับลำดำๆอ่ะมีขนนิดๆอ้อยดำเชียงรายอันนี้ก็กรอบ อร่อยลำใหญ่ปริมาณเยอะ มีอะไรอีก เมอรี่ชาร์ตนะเมอรี่ชาร์ตนะเมอรี่ชาร์ตก็คล้ายๆปาริชาแต่ว่าลำจากดำๆกลมๆ รสชาติใกล้เคียงกันเลย ผมว่าแทบจะเหมือนกันแหละส่วนปาริชาติจะลำจะวงรีนิดๆแล้วก็มีอาจจะลำออกจากแดงๆม่วงๆแต่ถ้าเมอรี่ชาร์ตจะออกดำแล้วก็ลำกลมแต่นี่ลำเป็นรูปไข่รูปวงรี อะไรอีกนะ สีสำโรงก็เคี้ยวได้อันนี้อูอร่อยมากสีสำโรงรสชาติผมชอบรสชาติน้ำของสีสำโรงมากแต่ว่า มันเป็นป้องมันเป็นข้อข้อข้อแล้วขาดน้ำแล้ว มันป้องไม่ยาวแต่ถ้าได้น้ำมีความชื้นเนี่ยอูป้องยาวดีน้ำเยอะน้ำอร่อย แต่จะมีอุปสรรคเรื่องของการปอกนิดนึงนะครับสำหรับสีสำโรงเพราะมันเป็นเหมือนข้าวต้มมัดเป็นป้องป้องป้องข้าวต้มมัด เข้าเครื่องปอกแล้วมันคลุกคลิกตะกุกตะกักต้องใช้กีวี ถึงจะโอเคสำหรับสีสำโรง อะไรที่เคี้ยวได้ นึกไม่ออก นึกไม่ออก โอเคประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่ามาใครยังไม่เคยได้ดูคลิปก็ถือว่ามาแนะนำให้รู้จักกัน สำหรับไอ้ อ้อยคั้นน้ำ ที่เอามาควั่นนะที่เอามา ก็คือได้ทั้งสองอย่างนะครับ2 ใน 1อะครับใช้ประโยชน์ได้สองอย่างในหนึ่งแต่ว่า อ้อยที่แบบ perfect <laughs> อันนี้ไม่ใช่2 ใน 1อันนี้เอาตัวนี้ นี่เขียวลาวนี่ เคี้ยวก็ได้คั้นน้ำก็ได้ ปลูกทำแนวกันลมก็ได้ปลูกแนวรั้ว แบบไม่ต้องรบกวนเพื่อนบ้านมากเป็นบางอายที่แบบ กันลมแบบไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับ พื้นที่เพื่อนบ้านใกล้เคียงไม่ต้องไปใช้ไผ่แต่ใช้ ใช้นี่แทนใช้เขียวลาวแทนนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ 2 in 1 ไม่ใช่2 ใน 1 คือ3 ใน 1 ใช้ไปได้3อย่างคั้นเคี้ยว และแนวกันลมนะครับ จริงๆ อ้อย มันสามารถบดทำปุ๋ยพืชสดได้แบบ เป็นจุลินทรีย์ในตัวโดยที่ไม่ต้องไปผสมกับอะไรเลยได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความหวานบดสับละเอียดนะไปหมักใส่กระสอบหรือ มันเป็นแบบเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีปุ๋ยในตัวที่เป็นปุ๋ย แล้วก็ย่อยตัวมันเองเพราะมันมีน้ำตาลนะครับมันสร้างจุลินทรีย์ได้ไวมากแล้วก็ ย่อยเน่าเปื่อยไวย่อยสลายไวเป็นปุ๋ยเป็นฮิวมัสเป็นราขาวได้ไวมากนะครับเนี่ย อ้อยเนี่ย ประโยชน์แต่ละอย่างเนี่ยสุดๆเดี๋ยวถ้าผมทำบ้านเสร็จนะมีพื้นที่ ผมจะซื้อเครื่องบด ต่อไฟเป็น ของเครื่องบดในตรงเครื่องสับย่อยนะครับ แล้วก็ผมจะเอาอ้อยปลูกอ้อยบดทำปุ๋ยหมักใช้เอง พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยพวกนี้ใช้แต่ขี้วัวแต่ถ้าเกิดว่า ซื้อเครื่องบดสับผมก็จะ ขี้วัวไม่ต้องขี้วัวแทบไม่ต้องจำเป็นเอาอ้อยไปบดเนี่ย ปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับ เพราะมีทั้ง ฟอสฟอรัส นะความหวานที่มันจะย่อยเป็นราขาวเนี่ย ไอ ไนโตรเจนนะครับ โอ้เยอะครับเยอะๆในอ้อยเนี่ย อ้อยหนึ่งเราโดยเฉพาะไนโตรเจนเนี่ยโอ้โหสุดๆหรือถ้ารอมันแห้งก็ฟอสฟอรัสสูงถ้ามันแห้งเป็นสีน้ำตาลถ้าสีเขียวก็ไนโตรเจน นะครับถ้าสีน้ำตาลมันแห้งมันแดงมันอะไรเนี่ยก็คือเป็นฟอสฟอรัสสูงเราก็เอาทั้งลำที่แก่กับลำที่อ่อนลำที่สดอะไรเงี้ยปนกันบดผสมกัน แล้วปุ๋ยเป็น มีทั้งธาตุหลักธาตุรองอยู่ในตัว ใส่พืชนี่งาม นะครับงาม เขียวนานแต่ไม่เหมือนปุ๋ยเคมี พอใส่ไปมีความชื้นนี่งามพอดินแห้งนี่ง้อย โอเคนะครับสำหรับอ้อยคั้นน้ำนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ เอา โจทย์วันนี้คือเอาอ้อยคั้นน้ำไปเคี้ยวนะก็เลยตัดเขาเลยสั่งตามนี้ใครอยากได้ก็โทรมาที่เบอร์ 0863152145 นะครับ สวัสดีครับ